สี่ราศีดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงการเงินดีมีเกณฑ์หมดหนี้หมดสินสี่ราศีนี้แต่เดิมดวงชะตาของคุณไม่ค่อยดีนักรายจ่ายมากเดือดร้อนเพราะคนอื่นทำให้เดือดร้อนบางคนติดหนี้เพราะคนอื่นบางคนหยิบยืมเงินแล้วไม่คืนบางคนถูกหลอกลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือถูกคนใกล้ชิดหลอกไปลงทุนจนหมดเนื้อหมดตัวหรือเสียเงินจำนวนมากเรียกว่าที่ผ่านมาไม่ใช่จังหวะของคุณทั้งสี่ราศีนี้เลยแต่นับจากนี้ไป หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าดวงคุณจะค่อยๆดีขึ้นและจะหมดหนี้สินได้อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ราศีเมษตอนนี้ดาวพฤหัสบดีทับอยู่เป็นดวงราชาโชคดาวพฤหัสเป็นดวงที่เกี่ยวพันกับโชคเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่และได้ตำแหน่งราชาโชคก็คือคุณจะมีโชคด้วยและในปีหน้าเข้าเรือนการเงินแล้วในปีที่สองนับจากนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งโยกหน้าแล้วคุณยังเป็นลาภะของดาวพฤหัสบดีด้วยเพราะฉะนั้นราศีเมษจึงเป็นราศีที่ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ดวงดีมากๆมีโอกาสหมดหนี้หมดสินได้อย่างชัดเจน สอง ราศีกรกฎตอนนี้ดาวพฤหัสบดีทับอยู่ในเรือนการงานเพราะฉะนั้นการงานคุณจะเริ่มดีขึ้นจากที่ผ่านมาแย่ตอนนี้คุณจะได้งานจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตกงานได้งานทำงานอยู่ก็จะสำเร็จและปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดียังเป็นลาภะต่อดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นเฮงเข้าไปใหญ่เพราะลาภะหมายถึงโชคลาภเตรียมตัวได้เลยดวงของคุณกำลังจะดีแน่นอน สาม ราศีมังกรตอนนี้พฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยถือว่าอยู่ในปทุมเกณฑ์เลยพฤหัสอยู่ในเรือนพันธุบ้านยวดยานพาหะคุณจะสำเร็จสามารถปลดหนี้เกี่ยวกับเรื่องบ้านยวดยานพาหนะหรือลักษณะบัตรเครดิตหรือเงินกู้ได้อย่างชัดเจนและปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆคือตีโกถึงดวงชะตาของคุณเรียกว่าเกือบเกือบทับเลยจึงถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและเฮงมากๆสำหรับราศีมังกรใครที่อยากมีลูกมีโอกาสได้ชัดเจนเช่นกัน สี่ ราศีมีนจะดีไปหลายดีตอนนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการเงินการเงินของคุณจะดีขึ้นและในปีหน้าก็ยังดีด้วยเรียกได้ว่าโยกหน้าและยังเป็นลาภะแก่ดาวพฤหัสบดีในปี สองพั นห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นดวงของชาวราศีมีนจะเฮงมากๆ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ